วาเลนไทน์ปีนี้ไม่มีช่อดอกไม้ แพทย์หญิงชื่อดังหลั่งน้ำตาคิดถึงสามีที่เป็นอาจารย์หมอหลังครอบครัวฝ่ายชายกีดกันไม่ให้พบหน้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านพักแห่งหนึ่งเชิงสะพานพระราม ห้า ถนนนครอินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากแพทย์หญิงชนัณชิดา หรือหมอจุ ลีลาศิริวงศ์ อายุ ห้าสิบห้า ปี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยา ว่าให้ช่วยเป็นกระบอกเสียง หรือคนกลางติดตามตัวสามีคือนายแพทย์สมชัย ลีลาศิริวงศ์ อายุ หกสิบสี่ ปี หรืออาจารย์หมอประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านพระราม เก้า ที่จดทะเบียนสมรสแต่งงานกันมากว่า ยี่สิบห้า ปี และถูกทางครอบครัวฝ่ายสามีนำตัวไปโดยไม่บอกกล่าว ทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเป็นอย่างมากค่ะ เพราะไม่สามารถติดต่อสามีได้เลย โทรศัพท์มือถือก็เปลี่ยนเบอร์ ตนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ มานานเกือบจะสองปีแล้ว หมอจุ๊กได้กล่าวทั้งน้ำตาว่า สามีคือหมอสมชัย ถูกพี่ชายนำตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบอกว่าจะมารับตัวสามีไปทานข้าวแล้วก็หายไปเลยค่ะ โดยไม่บอกตนว่าอยู่ที่ไหน ตลอดเวลาเราอยู่กันอย่างมีความสุข ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลยแม้สักครั้งเดียว ตนออกตามหาตลอดเวลา ทราบว่าคุณหมอสมชัย สามีไปอยู่กับพี่ชายคือนายวิเชียร ที่คอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาทุกวันนี้ ตนก็ไม่ได้ทำงาน ต้องหยุดงานในระยะยาว เพราะไม่มีใจในการทำงาน การเป็นหมอรังสีวินิจฉัย ต้องมีความละเอียดอ่อนรอบคอบ เกรงว่าหากทำงานไปจะผิดพลาดขึ้นมาได้ ตนอยากให้ครอบครัวพี่ชาย หมอสมชัยคืนสามีหมอมาให้ตนด้วย เพราะตนเป็นห่วงเขามาก พ่อแม่คุณหมอสมชัยเสียไปหมดแล้วค่ะ หากฝ่ายเขาระแวงคิดว่าหมอจะไปข้องแวะแต่ต้องสมบัติของตระกูลเขานั้น ยืนยันเลยว่าไม่เคยคิดแบบนั้น ตัวหมอเองมีเงินมากพอที่จะกินใช้และดูแลหมอสมชัยที่เป็นสามีไปได้ตลอดชีวิต แม้ตอนนี้จะหยุดทำงานทั้งสองคนเราก็ยังมีเงินที่จะพอกินพอใช้ไปตลอด จึงไม่เคยคิดสนใจในทรัพย์สมบัติของครอบครัวของสามีเลย ตนบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกวันนี้ตายไม่ได้ เพราะหมอสมชัยไม่มีใครแล้ว เราสองคนเคยมีความรักให้กันทุกทุกวัน หมอสมชัยเคยให้ดอกไม้ทุกปี ไม่เฉพาะวันวาเลนไทน์ บางโอกาสในบางวัน คุณหมอก็จะเซอร์ไพรส์ให้ดอกไม้มาเสมอ ตลอดเวลาที่อยู่กินกันมา ยี่สิบห้า ปี คุณหมอออกไปทำงานที่โรงพยาบาลก็จะทักไลน์มาตลอด ส่งข้อความมาว่าคิดถึงนะ ทานข้าวกัน รักมากนะ แม้กระทั่งวันที่หมอสมชัย สามีหายไปก็ยังบอกรักตนเองอยู่เลย ตนทราบจากคนใกล้ชิดว่า หมอสมชัย สามีของตนเองทุกวันนี้มีสภาพไม่ต่างจากซอมบี้ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อยากจะได้ตัวสามีกลับมา อยากจะรักษาเขาให้กลับมาเหมือนเดิม มีศักยภาพในการรักษาดูแลคนไข้ ไม่ใช่เป็นคนหลงหลงลืมลืม ทุกวันนี้ตนไม่กล้ากลับเข้าไปในบ้านหรูที่อยู่กันมาสองคนนานนับ หลายสิบปี เพราะไม่สามารถรับสภาพจิตใจที่กลับบ้านไปแล้ว ต้องอยู่คนเดียว คิดถึงภาพอดีตรักที่หวานชื่น ตนต้องไปอาศัยอยู่ที่วัด เพื่อนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ ฝึกใจให้เข้มแข็ง และพูดกับตัวเองเสมอว่าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ เพื่อหาทางช่วยหมอสมชัย ผู้เป็นสามี หากตนไม่เข้าวัดนั่งสมาธิสงบจิตใจ ป่านนี้คงเป็นบ้าไปแล้วค่ะ ตนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนและสามี ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ หมอจุ๊กได้กล่าวทั้งน้ำตา
เรายังคุยกันดีๆรักกันดีๆ ตอนเที่ยงคุณหมอสมชัยยังไลน์มาคุยกันด้วยกันทานข้าวนะอะไรคุยกันอย่างดีอะค่ะ
พี่
แล้ว
พี่ชายของคุณหมอสมชัยมานำคุณหมอสมชัยไปนี่เขาบอกคุณหมอจุ๊บไหมครับว่าเรื่องอะไร
ไม่บอกค่ะ ไม่บอกเขาบอกแล้วเขาไม่บอกด้วยว่าเขา เอ่อนำตัวคุณหมอสมชัยไปอยู่ด้วยเขาบอกแค่ว่าเอ่อมารับไปทานข้าวแล้วก็ คุณหมอสมชัยก็หลังจากทานข้าวกันเสร็จก็ลงจากรถไป แล้วก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ค่ะ สมรสค่ะจดจดทะเบียนสมรสกันก็แต่งงานกันมายี่สิบห้าปีกว่า ตลอดเวลาที่เราอยู่กันมาก็ไม่เคยมี เหตุการณ์อะไรรุนแรงแบบนี้เลยหลังจากที่คุณหมอสมชัยหายไปวันนั้นนะคะตัวหมอก็พยายามที่จะ ติดตามตัว นะคะจน ตอนแรกได้ทราบว่า คุณหมอสมชัย บอกว่ามีปัญหา มีปัญหาส่วนตัวแล้วก็อยากไปอยู่คนเดียวคืออยากไปอยู่ใช้ชีวิตสักพัก นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่กับทางพี่ชายแต่พี่ชายเนี่ยก็ ไม่บอกความจริง นะคะว่าอยู่กับพี่ชายแล้วก็พยายาม ไม่ให้คือไม่ให้เราได้คุยกับสามีไม่ได้พบไม่ได้อะไรเลย แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ ปิด เปลี่ยนเบอร์นะคะ ค่ะ เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลย นะคะ แล้วก็เราพยายามที่จะคือตัวหมอพยายามที่จะ ติดต่อเขา พยายามที่จะ พยายามที่จะช่วยพี่สมชัย อยากจะช่วยรักษาเขา ให้เขากลับมาเป็นคนเดิม มีศักยภาพ เป็นคุณหมอ ที่มีความสามารถ ไม่ใช่ เป็นคนที่ หลงหลงลืมลืม พฤติกรรมต่างๆเปลี่ยนไป จนกระทั่งบางคนถึงกับเคยเรียกเขาว่า เหมือนเป็นซอมบี้ เหมือนหุ่นยนต์ ได้ถูกกีดกันตลอด ตอนนี้ก็ทราบว่าเขาไปอยู่ที่บ้านคือเป็นคอนโดนะคะ ของพี่ชายนะคะ ซึ่งในขณะที่บ้านที่เราอยู่กันเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวแล้วเราก็อยู่กันมาด้วยดียี่สิบกว่าปี ตอนนี้ก็คือ หมออยู่ไม่ได้ที่บ้านหลังนั้นเพราะว่า เพราะว่าภาพเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันมีชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเส้นทาง หรือว่า คือภาพเดิมๆมันยังคงอยู่แม้กระทั่งวันสุดท้ายที่ เขาออกจากบ้านนั่นก็คือออกไปด้วยกัน ก็คือ บ้านนะคะมันไม่ใช่บ้านแล้ว ทุกที่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันทำให้ เรา คือคิดถึงเขามาก แล้วเราก็อยู่ไม่ได้ นอนไม่หลับ น้ำหนักลดไปแบบ สิบกว่ากิโล เราอยู่ไม่ได้อะค่ะเราก็ต้องหา หา หาที่พึ่งทางใจที่จะทำให้เราเข้มแข็ง มีชีวิตอยู่ให้ได้แล้ว นอกเหนือจากนั้นก็คือถ้าเราเข้มแข็ง เราจะได้ หาทางช่วยพี่สมชัยได้ด้วย ซึ่งหมอคิดว่า สิ่งที่ที่ทางที่เราจะหาที่พึ่งได้ก็คือ ทำใจให้สงบ ก็เลยเข้าวัดนะคะ นั่งสมาธิพยายามมีสติ เรียกสติตัวเองกลับมาให้มากที่สุด ในช่วงแรกเนี่ย หมอเป็นคนบ้ายอมรับเลยค่ะ เพราะว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น รักกันอยู่ดีๆ เช้ายังรักกันเที่ยงคุยกันดีๆ บ่าย กลับเป็นแบบนี้ไปพูดตรงๆว่าตอนนั้นไม่เข้าใจจริงๆ ตัวเองก็ ช่วงหนึ่งนะคะทำงานไม่ได้ เพราะว่า งานของหมอต้องใช้สมาธิ คือตัวหมอเป็นเป็นหมอรังสี เป็นหมอรังสีวินิจฉัย มันต้องใช้สมาธิอย่างมาก ในการที่จะให้การวินิจฉัยคนไข้ให้ถูกต้องและไม่ผิดพลาด ช่วงนั้นทราบว่าตัวเอง ทำไม่ได้ ก็เลยหยุด หยุด หยุดการทำงานไประยะหนึ่ง
ความนิ่งของ
เราจริงๆแล้วเรารักกันนะคะเรารักกันพี่สมชัย กับหมอยังรักกันอยู่ อยู่มาก แล้วก็ อยากอยากจะให้เขา ได้ กลับมาเป็นคนเดิมแล้วก็ มี มีชีวิตอยู่ด้วยกัน อย่างที่มีความสุขอย่างที่เราเคยอยู่กันมา อยากถ้าเขาเจ็บป่วยหมอก็ยินดีที่จะ รักษา ช่วยดูแล ไม่ใช่แบบนี้ ที่แบบโดนกีดกันทุกอย่าง ไม่ให้รับรู้เลย ว่าตอนนี้สามีเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่ตั้งแต่คุณหมอ
เคยมีค่ะ เคยมี แต่มาในลักษณะที่ว่าเอ่อ โทรศัพท์ผ่าน มือถือของพี่ชาย แล้วก็มาแจ้งกับหมอว่า อยากจะอยู่ กับพี่ชายแบบนี้ไปก่อน ค่ะ
คุณหมอคุณหมอเคยไปบ้าน คุณพี่วิเชียรไหมว่า ไปพบขอพบคุณหมอหน่อยเคยมีไหม
ไม่เคยไปค่ะ แต่ เอ่อใช้โทรศัพท์ ที่คือคอนโดใช่ไหมคะ คือไม่เคย ถามว่าเคยไปแต่ไม่เคยแสดงตัวว่าเรามาขอพบเพราะว่า ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วจิตใจตัวเองบอกตรงๆว่า ไม่เข้มแข็งพอที่จะโดน คือถ้าเจอ คือหนึ่งหมอทราบว่าไม่ไปเนี่ยไม่ได้เจอ ตอนนี้ก็เลย ไปปฏิบัติธรรมไป รวบรวมสติ อยู่ที่วัดนะคะ เพราะว่าก็สงบเงียบ แล้วก็ เอ่อ มี หลวงพ่อมีคนที่วัดลูกศิษย์คนอื่นๆที่ ทำให้เรา เข้มแข็งขึ้นมีสติมากขึ้น ค่ะ มันเจ็บมันเจ็บปวดมากเลย ที่รู้ว่าคนที่รักกันเนี่ย ยังรักกันอยู่แต่มันต้อง เจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเรา ไม่สามารถจะทำอะไรหรือไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้ ในช่วงนั้น ไม่อยากจะตื่นนะคะ ไม่อยากตื่น แต่ บอกกับตัวเองว่าตายไม่ได้ ถ้าเราตาย พี่สมชัยยิ่งอยู่คนเดียวใหญ่เลย ไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วตอนเนี้ย มีหมอคนเดียวเลยค่ะ ที่จะช่วยเขาได้ เราสองคนเนี่ย เรามีความรักให้กันทุกๆวันค่ะ คุณหมอสมชัย ยังให้ดอกไม้ ในวันธรรมดานี่นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นวันวาเลนไทน์
พุทธที่รักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มีค่ะ เอก็จะไลน์ไลน์คุยกัน เพราะว่าบางครั้งหมออาจจะออกจากบ้านก่อน คุณหมอสมชัยหรือคุณหมอสมชัยออกจากบ้านก่อนคือเราแล้วเราเป็นคนทำงานนะคะ คุณหมอสมชัยก็จะ ไลน์มาอรุณสวัสดิ์ที่รัก หรือว่าบางครั้งในเวลาทำงานหรือเวลาที่เราห่างกัน คุณหมอสมชัยก็จะมีไลน์มาคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นห่วงทานข้าวเราสองคน รักกันแล้วก็เป็นห่วงกันอย่างมาก
ทุกปีใช่ไหมครับ
เป็นมาตลอดค่ะเป็นมาตลอด
มีเริ่ม
เอาเป็นว่าวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกห้า ในวันที่เขาหายไปตอนบ่าย เช้านั้น พี่สมชัยยังไลน์มาบอกรักอยู่เลย ตอนเที่ยง ยังบอกว่า ให้หมอกินข้าว เป็นห่วง เราต้อง พยายามรักษาสุขภาพด้วยกันอ๋อเรื่องนี้นะคะก็คือเอ่อต้องเท้าความว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่สมชัยเนี่ยจะได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีเอ่อมีทรัพย์ที่เรียกว่าน่าจะเป็นมรดกนะคะอยู่บ้างอันนี้เนี่ย เท่าที่หมอเคยทราบนะคะก็คือจะเป็นตึกแถวใจกลางเมืองอุดรนะคะประมาณหกห้องติดกันนะคะแล้วก็มีตึกแถวอยู่แถวถนนรองเมืองในกรุงเทพนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือเคยทราบมานานแล้ว แล้วก็ คุณพ่อของคุณของคุณหมอสมชัยเนี่ยเสียชีวิตไป ยี่สิบ ปีแล้ว ส่วนคุณแม่เนี่ยเสียไป สิบ ปีแล้ว ซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย หมอไม่เคย ไม่เคยสนใจ ไม่เคยกล่าวถึง ไม่เคย ไม่เคยสนใจเรื่องมรดกอะไรตรงนี้เลย เพราะว่า ถือว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ส่วนของที่หมอจะ เอ่อ ไปอยากได้อะไร เพราะว่าทรัพย์สินของตัวหมอเองนะคะ บอกได้เลยว่ามาก แล้วก็มากพอ เกินพอที่จะ เอ่อ ดูแลตัวเอง แล้วก็คุณหมอสมชัยนะคะ ได้ไปจนตลอดชีวิตนะคะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยหมอจะไม่ต้องทำงานแล้วเลยก็ได้ จริงๆเนี่ย หมอเนี่ย เริ่มอยากจะคืออยากจะหยุดการทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยซ้ำ นะคะ แล้วก็ยังเคยคุยกับคุณหมอสมชัยด้วยค่ะว่าคุณหมอสมชัยตอนนี้อายุ หกสิบสี่ แล้ว แล้วก็ เอ่อมีร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง มีเอ่อเจ็บป่วยบ้างเป็นบางครั้งคราว ก็อยากให้พักนะคะนั้นจริงๆยืนยันว่า ตรงนี้เนี่ยไอ้ประเด็นเรื่องของมรดกอะไรเนี่ย ไม่ได้อยู่ในความสนใจของหมอเลย
ทางด้านนางสาวสุพร สมานุหัส ทนายความรับมอบอำนาจจากหมอจุ๊กได้เปิดเผยว่าในเบื้องต้นได้ดำเนินการยื่นฟ้องพี่ชายของหมอสมชัยและโรงพยาบาลในเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวที่กักขังเอาไว้และอีกประเด็นเป็นเรื่องของการเรียกค่าไถ่มีการพูดถึงทรัพย์มรดกไปทั้งที่คุณหมอจุ๊กได้พูดถึงไปแล้วว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยซึ่งจริงๆแล้วไม่มีการเรียกทรัพย์มรดกใดๆจากทางเราเลยส่วนเรื่องการหายตัวของคุณหมอสมชัยหมอจุ๊กก็แจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอนถ้าเป็นในเรื่องของคุณวิเชียรตัวพี่ชายจะมีสองประเด็นในประเด็นแรกขอปล่อยตัวในเรื่องนี้เราได้ยื่นฟ้องไปแล้วทางศาลอาญามีคำสั่งรับคำร้องไปเรียบร้อยแล้วซึ่งจะมีการนัดไต่สวนอีกทีส่วนอีกประเด็นเป็นการเกี่ยวกับเรียกค่าไถ่จะเป็นเรื่องของทางญาติและตัวของพี่ชายโดยตรงที่เรียกตัวไปและมีการพูดว่าต้องการทรัพย์มรดกและพูดถึงทรัพย์ส่วนอื่นๆสินสมรสของคุณหมอรวมเข้าไปด้วยซึ่งทางทนายมองว่าเรื่องนี้เกินกว่าที่ทางญาติจะเข้าไปยุ่งเรื่องทรัพย์มรดกของส่วนตัวคุณหมอและทรัพย์สินสมรสของส่วนตัวคุณหมอไม่ควรเกี่ยวข้องหรือมายุ่งตรงนี้ ทางทนายเลยดำเนินเรื่องนี้ไปด้วยค่ะ ส่วนทางญาติของหมอสมชัยไม่ได้มีการติดต่อมากับทางทนายว่าจะมีการเจรจาพูดคุยกันอย่างไร ตอนนี้ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วว่าคุณหมอสมชัยหายตัวไปเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ส่วนในเรื่องคดีอื่นๆยังไม่มีการแจ้งความโดยแจ้งความไว้ที่ สถานีตำรวจมักกะสันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เกิดเรื่องค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นนะคะ ก็ได้ดำเนินการยื่นฟ้องเกี่ยวกับในเรื่องของอ่า ปล่อยให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะเออไม่ได้เรียกว่าปล่อยตัวชั่วคราวเขาเรียกว่าปล่อยตัวในเรื่องของการกักขังหน่วงเหนี่ยวที่มีการกักขังเอาไว้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเรียกค่าไถ่ค่ะ อันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องทรัพย์มรดกมรดกไปทางที่คุณหมอได้พูดถึงไปแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีการเรียกทรัพย์มรดกอะไรจากของทางเราเลย ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ว่าเรื่องการหายตัวเนาะทางคุณหมอเนี่ยให้เรื่องดำเนินการติดตามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่ามีการดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยไปถึงชั้นไหน จะได้ทางทีมทนายเนี่ยจะได้ดูแลกันต่อไปได้ค่ะ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของตัวพี่ชายก็จะมีอยู่สองประเด็นค่ะ ในเรื่องประเด็นแรกที่เรื่องให้ขอปล่อยตัวนะคะ ในเรื่องนี้เราได้ดำเนินการยื่นฟ้องไปแล้ว ทางศาลอาญาก็มีคำสั่งรับคำร้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะมีการนัดไต่สวนอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกค่าไถ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางทางญาติเลย แล้วก็ตัวของพี่ชายโดยตรงที่ว่าเรียกตัวไป แล้วก็มีการพูดถึงว่าเออต้องการทรัพย์มรดก หรือว่าต้องการทรัพย์ส่วนอื่นๆของสินสมรสของคุณหมอร่วมเข้าไปด้วยตรงนี้ค่ะ ซึ่งทางทีมทนายเนี่ยมองแล้วว่าประเด็นตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเกินกว่าที่ทางญาติจะเข้ามาในยุ่งเรื่องของทรัพย์ทรัพย์มรดกของส่วนตัวคุณหมอ และทรัพย์สินสมรสของส่วนตัวคุณหมอเนี่ยมันไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับตรงนี้ ก็เลยได้ดำเนินการตรงนี้ไปด้วยค่ะ
ครับหลังจากที่ยื่นเรื่องราวฟ้องร้องไปแล้วนะครับทางญาติของฝ่าย คุณหมอสมชัยเนี่ยครับได้มีการติดต่อพูดคุยผ่านทางทนายมาหรือยังครับ
ค่ะ อ่าไม่มีการติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ว่าจะดำเนินการยังไง หรือขอเจรจาพูดคุยกันยังไง ทางนี้ไม่มีติดต่อเข้ามาค่ะ
แล้วตอนนี้ผู้เสียหายคือคุณหมอจุ๊บมีการแจ้งความทางกฎหมายดำเนินคดีอะไรไหม
อ่าถ้าแจ้งความจะมีในเรื่องของแจ้งไว้แค่ว่าเป็นลงประจำวันเกี่ยวกับเรื่องของคุณหมอสมชัยหายตัวไปเพียงเท่านั้นค่ะ ในส่วนของเรื่องอื่นๆยังไม่ได้มีการแจ้งเมื่อปีหกห้าค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเลย
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน